สวัสดีทุกคนก็มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวชาตรีคือเก่าเนาะ มื้อนี้บ่าวชาตรีสิพาทุกคนมาเที่ยวงานกาชาดซึ่งเป็นวันสุดท้ายเนาะทุกคนของงานกาชาดแล้วก็มื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบแปดธันวาคมเป็นวันอาทิตย์เนาะ เป็นมื้อสุดท้ายของงานกาชาดเนาะทุกคนเดี๋ยวสิเป็นจั่งใด สิคนน้อยคนหลายจั่งใดไปเบิ่งกันเลยทุกคนไปนำกันเนาะทุกคนแต่ก่อนสิไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวชาตรีนำแหน่ไป
เชิญเข้ามาดูกันก่อนนะคะ มาเลือกมาลุ้นกันดูก่อนนะคะคุณลูกค้า ก่อนนะคะแวะเข้ามาก่อน มาดูสินค้ากันก่อนนะคะ
คนโคตรหลายเลยพี่น้อง หลายดี
ค่ะ แวะเข้ามาดู
คนโคตรหลายเลย
ก่อนนะคะ
เดี๋ยวบ่ฮู้ว่าเราสิไปทางใดก่อนเดี๋ยวเรา
นะ
ไปทางใดดีวะ บ่ได้เอาแผนที่มานำ
ข้างในได้เลยครับผมลองได้นะลูกค้า
งานกาชาด
ซื้อใส่เองเข้าไปลองได้เลยนะฮะ
ไปไปนี่ดีกว่าทุกคน
ข้างในได้เลยครับผม
ไปทางนี้
อยากได้กางเกงสแล็กสวย
บ่าวชาตรีสิย่างไปทางนี้เนาะ
ตรงใส่ทำงานหรือว่าจะเป็นเอสพอยนะฮะ เข้าไปเลือกข้างในได้เลยนะครับผม ลองใส่เอาเองนะฮะถูกใจค่อยออกมานะครับ อยากได้ทรงไหนหรือว่าจะเป็นกางเกงขาสั้นใส่สองด้านนะลูกค้าอ่าด้านนอกด้านในใส่ได้หมดเลยนะครับ
คนโคตรหลายนะพี่น้อง คนโคตรหลายเลยทุกคน ก็เป็นศูนย์ เอ เอ นะทุกคนคืออยากจะบอกว่า บ่าวชาตรียังยังบ่ทันได้ฮอดแบบว่า สถานที่ขายของกินเลยนะตอนนี้นะก็คือ ส่วนใหญ่มีแต่ เป็นช็อปพวกเสื้อผ้าเนาะทุกคน โอ้อารมณ์เบิ่ง เบิ่งลม ลมพัดเนาะทุกคน หนาวหนาวงานกาชาด
ตอนนี้ส่วนตัวยาว
มีลมพัดนำตอนนี้นะ
แต่ถ้าดูตอนนี้
อันนี้ก็เป็นบูธเครื่อง อ่าชุดชั้นในของผู้หญิงเนาะ นี่เลยทุกคน
ใครที่มารออยู่ตรงนี้
ก็คือบาซาติอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่า กล้องมันตัดไปเลยโดยที่บ่ได้บอกทุกคนเนาะก็ขอโทษนำหลายๆเพราะว่าแบตโกโปรของบาซาติยัง ยังเหลือหน่อยนะตอนนี้แล้วก็มันก็ค่อนข้างกินแบตเนาะเพราะว่า ถ่ายเดี๋ยวความคมชัดแน่นะทุกคน ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ เป็นครั้งแรกของบาซาติที่ได้มาเที่ยวงานกาชาด อยู่สวนลุมพินีเนาะ คนโคตรหลายเลย ว้าตัว
ของใหม่ใช่ไหม
ใหม่เลย
เนาะขายหน่อยของใหม่ไหม
ใหม่เลย
อ่าอ่าของใหม่ๆหมดอายุเมื่อไหร่
สาม
หมดอายุอีกสามปีนะสเปรย์กันแดดนะคะจาก
โทษครับ
เค เอ นะคะขอบคุณลูกค้าด้วยเจอกันปีละครั้งสำหรับราคาได้สองกระป๋องที่ดำ ร้อยเดียว สเปรย์กันแดดไปดูบล็อกไปว่ายน้ำไม่ต้องกลัวดำนะคะฉีดหน้าก็ได้ฉีดตัวก็ได้กันแดด
อ่าอันนี้ก็เป็นช็อป ขายเครื่องดื่มนะทุกคนขายของกินต่างๆ นี่เลย ป้าเด้อ อย่าจนตายเลยทุกคนจะเป็นสีขาวจากเป็นสีเขียว อันนี้ก็เป็นบูธอาหารนะทุกคนสี่แยกเป็นโซนๆไปเรื่อย นี่ ก็เป็นปลาบึกเจ้าดังเลยนะทุกคน โอ้เนาะทุกคนก็คืองานมันอันนี้คือทางเขาแล้วก็ย่างอ้อมอ้อมไปนู่นเนาะ อ้อมไปฝั่งนั้นเลย อ้อมไปฝั่งนั้นเดี๋ยวบริษัททีที่พาทุกคน เลาะไปเรื่อยๆนะทุกคน ข้างในแบบ หลอดไฟแบบตกแต่งงามดีเนาะ คือตอนนี้เป็นเวลา หกโมงแล้ว มันเริ่มมืดแล้วนะทุกคน เห็นเลยฟ้าดคนกดไลน์วะ งานกาชาดครั้งแรกพี่น้องเอ้ยโคตรตื่นเต้นเลย
อ่าตอนนี้เหลือเป็นไซส์เดียวนะคะลูกค้าสี่สิบบาทนะคะเอาไปพอดีเลยเนอะจะได้ไม่ต้องทอนกันนะคะ ความอร่อยยังเหมือนเดิมค่ะลูกค้ายังเด็ดยังมีความเข้มข้นเหมือนเดิมนะคะลูกค้า
โอ้คนกดไลน์ดี เป็นตะมวน
มีหลายแบบนะจ๊ะคุณพี่หาดูได้
เลย การตกแต่งเนาะทุกคนแต่โดยหลอดไฟนะ สีเหลือง
นมเอ็มมิวไงซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสี่สิบห้าบาทใครมาเอาไปใครมาเอาไปสี่สิบห้าหนึ่งแถมหนึ่ง
เลยทุกคน
มาเลยค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งแถมหนึ่งค่ะนมเอ็มมิวราคาสี่สิบห้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหนึ่งแถมหนึ่งทุกรสชาติใครจะเอามาเลยใครจะเอามาเลยจ้า คุณพี่ปกติทานนมไหม ราคาลดทุกอย่างเลยนะ เอาอะไรดีคะเอาอะไรดีคะ ซื้อเลยถูกจริงเร็ว ถูกจริงๆนะ มาแล้วเดี๋ยวผมคุณพี่หา
คือโซน เอ นะทุกคน ร้านไส้กรอกอีสานเนี่ย อ่าต้อง สุดยอดเลย คนโคตรหลายเลยพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายเลยพี่น้องผู้ใดมาถือว่า ถือเออผู้ใดบ่มาถือว่าเสียใจหลายเลยเนาะ เป็นครั้งแรกของบ่าวลาวเนาะที่ได้มา เที่ยว
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเป็นการประมูล ค่ะ
มุมเนี่ยก็สิเป็นมุมขายของกินเลยเนาะพี่น้อง ว้าว คนแบบแน่นแออัดกันขนาดเลย ก็ ของกิน เพียบเลยเนาะสำหรับสายชิมทั้งหลายถูกใจเลยแหละเนาะ ป๊าดคนหลายครับ ป๊าด คนหลายโพด อืม คนหลายแฮงพี่น้องแบบ อีกอย่างมื้อนี้ก็น่าสิเป็นมื้อสุดท้ายแน่เนาะ มันก็เลยแบบว่าคนค่อนข้างหลายดี อ๋อ ของกิน ถ้าคนใดเป็นสายกินเนี่ยต้องงานกาชาดแน่นอนนะ ต้องงานกาชาดแน่นอน อีกอย่างนะงานกาชาดปีนี้ งานกาชาดปีนี้หนาวแล้วทุกคน <laughs> ค่อนข้างหนาวเลยทีเดียวเนาะ ว้าด โคตรม่วนอะเลย สายช็อปสายชิมทั้งหลาย บ่ควรพลาด ร้านอิหยังก็มีอยู่นี่เบิดเนาะพี่น้องนี่ ร้านขายปูม้า อิหยังลูกชิ้นปลาอินทรี โอ้ สุดยอดเลยวะ อืม คนโคตรหลายเลย โซนของกินเลยนะพี่น้องฟังนี่ ของกินเป็นของกินเลย อืม โอ้ แม่ขางามเลย <laughs> อ่าทุกคน ให้อธิบายเรื่องของกินนี่ เลาะก็ยังบ่ทั่วเลยนะทุกคน คือมันกว้างอีหลีนะสวนลุมนะคือเอา เลาะบ่บ่เลาะบ่ทั่วเลยเนาะทุกคน ถ่ายบ่ทั่วบ่ถึงเลยแหละเพราะว่ามันกว้างแฮง
ปกติที่เขาก็ไม่ถึงสักทีทำไงอะทำไงอะ I don't know what to do ก็ตอนที่เห็นคุณอยู่กับเขา
ที่เขาบอกว่าผมต้องทำก็คือจะมีการจับรางวัลใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
แต่รางวัลมันหมดไง ปีหน้าว่ากันใหม่
ห้าโมง ห้าโมงหมดแล้วด้วย
ครับผม
เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวให้นะคะคนแรกของเราเนี่ยฝากผลงานดีๆว่าเอ๊ะติดตามช่องทางไหนได้บ้าง
ใช่แล้วครับผม
ครับผมก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะฮะไม่ใช่เร็วๆนี้
ฝากผลงานแฟนคลับหน่อยค่ะ
ปีหน้าปีหน้าเลยครับผม
ปีหน้าอ่ะต้นหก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 
อีกไม่กี่วันแล้วนะคุณอ่า
<laughs> ปีหน้าเดี๋ยวซิงเกิลใหม่จะปล่อยนะฮะชื่อเพลงว่าชอบตัวเองนะครับผมยังไง
อ่า
ค่ะ
ก็ฝากด้วยละกันนะครับ
อ่า
โอเคค่ะก็ขอเสียงปรบมือแล้วก็ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะเย
เย้
้ เอาอีกเอาอีกชอบชอบ
ชอบชอบ
ขอบคุณ
ชอบ
ชอบชอบขอบคุณคุณฮั่นมากเลยนะครับผมที่เป็นเกียรติมาวันนี้นะครับผม
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับ ส่งต่อให้วงนะครับ
ได้
อ่า
มีวงรอต่อด้วยนะคะส่วนใครที่บอกว่ารอถ่ายรูปเดี๋ยวรอสักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวให้
ใช่แล้ว
โคตรดีใจเลยว่ะ พี่อันครับขอถ่ายรูปด้วยครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ดีใจเว้ย เย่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  มังกีนี่โคตรดีใจหน่อยพี่น้องเป็นครั้งแรกที่ปะทะกับดาราพี่ฮันเดอะสตาร์เนาะแฟนของจียอนนะทุกคนโอ้นิสัยดีเนาะทุกคนโอ้ขอถ่ายรูปคนกายถ่ายโอ้สุดยอดเลยเป็นประสบการณ์แบบที่โคตรตื่นเต้นที่ผมมีวันลืมเลยนะสุดยอดเลย ขอบใจ งานกาชาดที่ให้บอสตีได้มามื้อนี้นะทุกคนโคตรดีใจให้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บอสตีนะเลยทุกคนสำหรับงานกาชาดปีนี้สำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย